ดูกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับระยะทางกับการกระจัดถ้าโจทย์ให้มาในรูปแบบที่เป็นกราฟนะ มีกราฟอยู่สองกราฟนะครับตอนนี้ กราฟแรกก่อนนะครับเนี่ยถ้าโจทย์ถามหาระยะทาง ระยะทางนะครับ ขอเปลี่ยนสีนิดนึง ถ้าหาระยะทาง ระยะทางคือตัว S นี่นะ เป็นสเกล่านะครับอ่าไม่มีลบนะมีแต่บวกอย่างเดียว ระยะทางในช่วงสองวินาทีขึ้นไปถึงหกเมตรครับ สี่วินาทีขึ้นไปถึงสิบเมตรเลยอ่า จากนั้นพอถึงหกวินาทีกลับลงมาครับเนี่ยตรงนี้กลับนะครับ กลับทิศเลี้ยวกลับแล้วครับ อ่าตรงนี้เลี้ยวกลับนะครับเพราะนั้นระยะทางตรงนี้ก็จะเป็น ขึ้นไป สิบหกลงมาก็สิบหกนะครับรวมเป็น สามสิบสองเมตรอ่านี่นะครับขึ้นถึงนี่หกถึงนี่สิบโอ้ยไม่ใช่สิบหกสิโทษลืมดูสิบกับสิบโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ขออภัยเห็นไหมสิบกับสิบนะครับเป็นยี่สิบครับขอโทษขอโทษนะสิบกับสิบเป็นยี่สิบนะครับ อ่าขึ้นไปหกกับสิบไม่ใช่สิบหกเนาะถึงแค่สิบแค่นั้นนะครับลงเอาไปบวกกันครับอ่ากลับลงก็ลงจากสิบมาหาศูนย์ครับอ่าก็เป็นฝั่งละสิบรวมเป็นยี่สิบเมตรสำหรับระยะทางนะครับแต่ถ้าการกระจัดเป็นไง การกระจัด สนทิศทางนะครับขึ้นเป็นบวกลงเป็นลบนะครับก็จะได้สิบลบกับสิบกลายเป็นศูนย์นะครับแบบนี้ อ่าการกระจัดได้ศูนย์นะครับ โอเคนะดูให้เป็นนะครับนี่ ระยะทางกับการกระจัด สองวินาทีได้กี่เมตรได้หกเมตรครับสี่วินาทีได้กี่เมตรได้สิบเมตรครับน่านี่คือระยะทางนะครับ กลับลงมาครับถึงหกวินาทีก็อ่า ถ้าเราวาดเส้นเหมือนเส้นจำนวนนะครับนั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็ลบหนึ่งลบสองลบสามเนี่ยเราก็จะพบว่านะครับอืม คนคนนี้นะคนคนนี้นี่ออกจากศูนย์นะครับ ผ่านไปวินาทีที่สองไปอยู่ที่ หกเมตรอ่าวินาทีสองนะครับ นี่คือวินาทีที่สองนะครับเจ็ดแปดเก้าสิบ ผ่านไปอีกถึงวินาทีที่สี่ไปอยู่ที่ สิบเมตรครับ จากนั้นพอเป็นไปถึงวินาทีที่หกก็กลับครับทีนี้กลับ ปื๊ดมาถึงศูนย์เหมือนเดิมเลยครับนี่ครับเราก็จะพบว่าระยะทางก็คือไปสิบกลับสิบรวมเป็นยี่สิบแต่การกระจัดกลับมาที่เดิมตำแหน่งเดิมจึงเป็นศูนย์ โอเคนะครับ ดูให้เป็น ทีนี้อีกกราฟครับอ่าเป็นกราฟตำแหน่งกับเวลาเหมือนกันยังอยู่ที่ระยะทางกับการกระจัดนะครับอ่าระยะทางกราฟนี้จะได้กี่เมตรดูนะครับ S อ่า S เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จากกราฟจะพบว่าเขาเริ่มจาก อ่าช่วงแรกสองวินาทีแรกเนี่ยเขาหยุดนะหยุดนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นิ่งนะครับ หยุด เพราะกราฟไม่ขึ้นไม่ลงเลยครับ หยุดอยู่ที่สี่เมตรตลอด จากนั้นนะครับ จากนั้นก็กลับนะครับ เคลื่อนที่กลับทิศครับ นี่กลับนะครับ นี่ถอยหลังนะ อ่าถอยหลังนะครับปื๊ดลงมาจนถึงข้างล่างเลยครับ อ่าจากบวกสี่ลงมาหาลบสี่นะครับ ก็จะพบว่าอ่า การระยะทางจะได้สี่บวกกับสี่รวมเป็นแปดเมตรนะครับนี่ เป็นแปดเมตรนะครับ ถ้าคุณครูวาดเป็นกราฟให้ดูก็จะพบว่าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ เขาเริ่มเคลื่อนที่จากบวกสี่อ่าตรงนี้นะ จากนั้นไปถึงวินาทีที่สี่เขาไปหยุดอยู่ที่ศูนย์ก่อนปึ๊บช่วงแรกนี่ มาหยุดที่ศูนย์ตรงนี้อ่าเนี่ย จากนั้นต่อจากศูนย์ลงมาหาลบสี่ครับตืด รวมแล้วเขาได้แปดเมตรครับ อ่าเขาได้แปดเมตร ส่วนการกระจัดเป็นไง ทีนี้การกระจัดครับ อืม การกระจัดเป็นไงครับ S ที่ใส่หมวกครับเป็นไง อืม S ที่ใส่หมวกเป็นไงเอ่ย เคลื่อนที่กลับทิศตลอดทางเลยนะครับ นั่นแสดงว่าการกระจัดจะต้องเป็น ลบแปดนะ ลบแปดเมตรนะครับ ถอยหลังไปแปดเมตรนั่นเอง อ๋อ ถอยหลังไปแปดเมตรนั่นเอง โอเคนะครับ วิธีดูจะแตกต่างกันสำหรับระยะทางกับการกระจัด อืม ถ้าเจอโจทย์เป็นกราฟนักเรียนก็ต้องทำเป็น โอเคเนาะอืม